ก้อยตูน ปีนี้ลูกมาแน่ ตรวจร่างกายแล้วแข็งแรง แต่งงานกันไปเมื่อปลายปี 2563 กับคู่สามีภรรยาขวัญใจแฟนๆ อย่าง ตูน อธิวราคงมาลัย หรือตูน บอดี้สแลม และภรรยาสาวคนสวย ก้อย รัชชาวิน แฟนๆ ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีทายาทให้ได้เฮกันสักที ยิ่งมีข่าวว่าทั้งคู่ได้เดินทางไปโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทไปปรึกษาเพื่อเตรียมตัวมีทายาทไปตรวจสุขภาพแล้ว แฟนๆ ก็ยิ่งลุ้นกันไปใหญ่ ล่าสุดก้อยรัชชาวินได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าได้ไปตรวจสุขภาพจริง โดยทั้งคู่ร่างกายแข็งแรงดี และสามารถมีทายาทได้ ซึ่งตั้งใจว่าจะมีลูกในปีนี้ ถึงจะมีหมอดูออกมาทักว่าถ้ามีลูกปีหน้าจะดีกว่าก็ตาม สามีอย่างตูนบอดี้สแลมเองก็อยากที่จะมีลูกและคลอดในปีนี้ ซึ่งก็จะพยายามที่จะทำให้ได้อย่างที่ตั้งใจ